ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ปุ้มปุ้ยนะคะ มาส่งรถมือสองให้กับคุณพี่แมนนะคะ กับทะเบียน1มมขอไข่ 1062 นะคะ รุ่น 2010 เกียร์ธรรมดานะคะ คุณพี่สายซิ่งนะคะ สวัสดีค่ะพี่แมน
สวัสดีครับ
ค่ะ พี่แมนวันนี้มาออกรถที่ไหนคะพี่
ออกที่เบสคาร์เซ็นเตอร์ครับ
ที่เบสคาร์เซ็นเตอร์ คุณพี่รถคันนี้ใช้เงินออกเท่าไหร่เอ่ย
ใช้เงินออก 5,000 ครับ
5,000 บาท ใช้คนค้ำไหมคะ
อ๋อไม่ได้ใช้ครับ
เอกสารยุ่งยากไหมจ๊ะ
เอกสารไม่ยุ่งยากครับ
ไฟแนนซ์ผ่านง่ายไหมพี่
ผ่านง่ายครับ
รับรถเร็ว
รับรถเร็ว
5,000 บาทคุณพี่ได้ของแถมอะไรบ้าง
อ๋อได้เยอะแยะเลยครับ ประกันพรบชั้น 3 1 ปี
อ่า
คูปองน้ำมัน 500
ค่ะ
งานทะเบียนภาษีเปลี่ยนผู้ครอบครองคูปองบำรุงอีก 3,000 บาท
โอ้ได้เยอะเนอะ
ครับ
เยอะเลยคูปอง500เดี๋ยวเราจะพาลูกค้าไปเติมน้ำมันกันอีกนะคะพี่ คราวนี้พี่แมนทำไมถึงเลือกตัดสินใจมาซื้อรถที่เบสคาร์เซ็นเตอร์คะพี่ ทำไมมาซื้อรถที่นี่
อ๋อถูกใจครับ
ถูกใจ รถดีมีให้เลือกเยอะ
คือ ตอนแรกคิดว่า เอาตรงไหนก็ได้ที่มันง่าย
ตอนแรกคิดว่าเอาตรงไหนก็ได้ที่ง่ายๆ แต่พอมาเจอที่นี่แล้ว
ๆ
ง่ายจริงดีด้วย
ง่ายง่ายง่ายกว่าเดิม <laughs> ง่ายกว่าที่คิดไว้
ง่ายกว่าที่คิดนะ แล้วก็ได้รถดีถูกใจด้วยนะคะ
คร
กับรถคันนี้นะ
ับ
โอเค ยังไงขอขอบคุณพี่เมย์นะคะ วันนี้ขอให้ขับขี่ปลอดภัยได้ผู้โดยสารเยอะๆเฮงๆรวยๆนะคะขอบคุณค่ะ
ครับเจอกันครับขอให้เซลล์ขายดีๆนะคร
ขอับคุณค่ะ
บ
เซลล์ชื่ออะไรคะ
ชื่อปุ้มปุ้ยครับ
ค่ะ สนใจรถแท็กซี่ป้ายแดงมือสองนะคะ ติดต่อปุ้มปุ้ยนะคะ 0813737446 ค่ะ บ๊ายบาย